Daowry Channel.
อี สวัสดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง daowry Channel นะคะ วันนี้นะคะมากับการรีวิวเจ้าสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือเครื่องชงกาแฟนะคะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยดาวได้มาจากchilindo นะคะ ในราคาประมาณ 1,300 กว่าบาทนะคะ เป็นยี่ห้อที่มีชื่อว่า เนี่ยค่ะ อ่านว่าอะไร ลีซุชันเหรอ ลีซุสันเหรอ อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่ง เจ้าเครื่องนี้นะคะ ดาวก็จะเอามา ชงกาแฟสดนะคะ หรืออาจจะเป็นพวกชาต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการ สกัดนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ปุ่มของ การเปิดปิดเครื่องนะคะ นี่พอกดปุ๊บก็จะมีไฟสถานะขึ้นนะคะว่า ตอนนี้กระพริบอยู่ กระพริบนี่คือยังไม่พร้อมในการชงนะคะ ต้องรอจนกว่ามันหยุดกระพริบนะคะหยุดกระพริบปุ๊บ นั่นหมายความว่าพร้อมที่จะชงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นไฟสถานะในการ steam นมนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นคำสั่งว่าเราจะชงหรือเราจะ steam นะคะ ถ้าเราหมุนมาทางนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเราจะชงกาแฟนะคะ ถ้าเราหมุนมาฝั่งนี้ นั่นหมายความว่าเราจะ steam นมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีอะไรอีก มีนี่นะคะ ด้าม steam นะคะ ด้าม steam เนี่ยตอนให้มาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีปลอกของมันปิดไว้อยู่ นะคะ แบบนี้นะคะ แต่ว่าดาวไม่ได้ใช้ดาวแกะออก ด้านหลังนะคะ เป็นแท้งน้ำนะคะ เปิดใส่น้ำด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวฐานของมันตรงนี้นะคะ สามารถที่จะถอดเอาน้ำไปเททิ้งได้นะคะ เป็นตะแกรงแบบนี้ นี่นะคะ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ต่อไปนะคะ ด้ามชงกาแฟหรือที่เขาเรียกกันว่า บาสเกต หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน อ่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะมีถ้วย ด้านในนะคะ ซึ่งจะต้องหมุนให้ตรงล็อกนะคะ มันก็จะถอดได้นะคะ นี่นะคะ ถอดได้แบบนี้นะคะ ก็เจ้าถ้วยนี้นะคะ เขียนว่า two cup นะคะ two cup ใช้ขนาด2ช้อนโต๊ะตักนะคะ ก็จะเต็มนะคะ เป็นช้อนโต๊ะนะคะ ที่เขาให้มา นี่นะคะเจ้าช้อนโต๊ะที่เขาให้มานะคะ ตรงหัวจะเป็นช้อนตักส่วนด้านตูดนะ ด้านก้นจะเป็น tamper นะคะ ซึ่งเจ้าช้อนนี้เนี่ยมันใหญ่ ไม่เท่ากับช้อนโต๊ะปกติเนี่ยนะคะ อันนี้คือช้อนโต๊ะปกติที่เราใช้ทำขนมนะคะ มันก็จะใหญ่อย่างนี้ เพื่อนๆดูว่ามันเท่ากันไหม ลองดู เหมือนสีดำจะใหญ่กว่าเลยเนาะ ลองเทียบกันดูซ้อนดู สีดำใหญ่กว่าจริงๆนะคะ ก็ สรุปแล้วก็คือช้อนโต๊ะที่เขาให้มานะคะ จะใหญ่กว่าช้อนโต๊ะปกตินิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะเราก็รู้ส่วนประกอบต่างๆ ครบทุกอย่างกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองชงเมนูสักเมนูหนึ่งกินดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าลองเป็นเมนู ชาเขียวดีไหมคะ ชาเขียวสัก1แก้วดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชงกันยังไงนะคะ ไปเลย ค่ะดาวก็จะเอา ผงชาเขียวนะคะ ตักใส่ บาสเกต ของเรานะคะ มันจะเต็มประมาณอยู่ที่2ช้อนโต๊ะพอดีนะคะ เอาส่วนเกินออก เอามือ เขี่ยเศษที่เป็น เศษที่มันเกยขอบออกมานะคะ นี่ นะคะ กดลงไปให้มันหน้ามันเรียบๆซะหน่อยนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่เข้าไปในเครื่องนะคะ เดี๋ยวหันหน้ามันตรงนี้นิดนึงนะคะเราไม่ถนัด เราใส่หันข้างนะคะ แล้วก็บิดนะคะ ให้มาอยู่ ใส่แน่นแล้วนะคะ ต่อไป เราก็จะเอา ถ้วยตวงนะคะ มาลองนะคะ เราจะเอาน้ำออกมาอยู่ที่ บิดนะคะ บิดไปทางด้านชงนะคะ เราให้น้ำออกมานะคะนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดก่อนนะคะ เพื่อที่จะบูมตัวผงใบชานะคะ ให้มันพองน้ำนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันอมน้ำนิดนึงนะคะ สัก10 วิก็ได้ ถ้าเป็นใบชานะคะ ดาวจะเลือกในการทำแบบนี้นะคะ ให้มันบูมให้มันพองนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นกาแฟนะคะ ดาวจะไม่ทำแบบนี้ก็คือจะสกัดออกมาเลยทีเดียวนะคะ น่าจะได้แล้วนะคะ ดาวก็สกัดต่อออกมานะคะ ให้น้ำอยู่ที่ประมาณ 4 ออนครึ่งนะคะ ตอนนี้น้ำก็ออกมาแล้วนะคะ 3 ออนแล้วนะคะ 4 ออนแล้วนะคะ 4 ออนครึ่งนะคะ ดาวก็ปิดนะคะ นี่ค่ะ ได้น้ำออกมาแล้วนะคะ นี่จะให้ดูน้ำว่า เป็นตัวของน้ำที่สกัดเข้มข้นออกมานะคะ สีเข้มมาก แล้วก็มีครีมานะคะของชานะคะ ออกมาเป็นสีเขียวอ่อนนวลเลยนะคะ ข้างบนนะคะ เราพักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ดาวสอนนะคะ วิธีการทำความสะอาดนะคะ ก็คือ เราเอาตัว บาสเกตออกนะคะ แล้วก็ ไล่น้ำนะคะ โดยการหมุนไปที่การชงนะคะ มันจะไล่ น้ำนะคะ ล้างตรงหัวนะคะ ทำความสะอาด นะคะ ส่วนตัวบาสเกตแล้วก็เอาไปทิ้งเลยค่ะ ทิ้งได้เลย แล้วก็เคาะออกนะคะ เคาะทิ้ง นะคะ เคาะทิ้งนะคะ อะไรอะที่เหลือ ก็ใส่นมนะคะ ดาจะใส่นมนะคะ ไปที่1 ออนครึ่งนะคะ นมนี้เป็นนมผสมนะคะ นมผสมระหว่างนมข้นหวานกับนมข้นจืดนะคะ นมข้นหวาน2ส่วน นมข้นจืด1ส่วนนะคะ ได้ออกมาเป็นนมผสมแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป อันนี้1 ออนครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มไปอีก1 ออนนะคะ รวมกันก็จะกลายเป็น2 ออนครึ่งเนาะ คนคนคน คนคนคน สีสวยมากเลยนะคะ สีชาออกมาค่อนข้างที่จะชัดนะคะ จากนั้นเติมนมสดนะคะ ให้ขีดนะคะ สูงขึ้นมาถึง8 ออนเลย การชงของดาวนะคะ 8 ออน สูงถึง 8 ออนเนี่ยก็คือจะใช้สำหรับแก้วขนาด 22 ออนนะคะ คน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 ทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ จากนั้นก็ นำแก้วมา ดาวก็เอาน้ำแข็งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดเครื่องไว้ก่อน แล้วก็จะเทไปเลย น่ากินมากเลยนะคะ ปิดฝา นี่นะคะ หรือจะใส่ฟองนมไปที่ข้างหน้ามัน หน่อยก็ได้นะคะ ใส่ฟองนมก็เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาลอง steam ดูเนาะ เราจะหมุนไปที่ steam นะคะ แต่ก่อนอื่นต้องไล่น้ำก่อนนะคะ หมุนมาที่ steam ค่ะ ตอนนี้กระพริบอยู่นะคะ ก็คือกำลังเตรียมพร้อมในการ steam นะคะ นี่ค่ะ เริ่มฉีดแล้วนะคะ โอเคค่ะ stop นะคะ แล้วก็หัน steam ออก หัว steam ออกมานะคะ จับตรงที่เป็นหัวยางนะคะ เอาขึ้นมานะคะ จุ่มลงไปนะคะ ที่ปลายของ steam นะคะ แล้วก็หมุน steam ค่ะ มาแล้วนะคะ นมก็ค่อยๆอุ่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะล้นละ เอาหัวปิดก่อน นี่นะคะ แล้วก็เราก็เช็ดหัวนะคะ เช็ดหัว steam นะคะ แล้วก็หันหัว steam เข้านะคะ แล้วก็ ไล่ ไล่ตัวนมออกนะคะ เช็ดหัวให้ดี ต้องรีบเช็ดนะคะ หัว steam เนี่ย เพราะว่านมจะแห้งคาหัวนะคะ แบบเคลือบด้านนอกเพราะว่าหัวมันร้อนเนาะ แล้วก็จับต้องระวังด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ฟองนมฟูขึ้นมานะคะ เห็นไหม เห็นไหม ฟูขึ้นมานะคะ ถึงผิวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ใส่ลงไปใน นี้ดีกว่าเนาะ เทไป ฟองนม นี่ นะคะ ได้แล้วนะคะ ชาเขียวนะคะ ฟองนมด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของดาวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ